รถ Mercedes-Benz ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและหรูหรา ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ระดับลักชัวรี่ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ การออกแบบภายนอกมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิกที่สื่อถึงความสง่างามควบคู่ไปกับสมรรถนะ กระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ถูกออกแบบใหม่ให้ดุดันขึ้น พร้อมสัญลักษณ์ดาวสามแฉกที่ตั้งอย่างภาคภูมิใจตรงกลาง ดวงไฟหน้าเลดแบบ Adaptive มีรูปทรงล้ำสมัยฝากระโปรงหน้าที่โค้งเว้าและเส้นข้างตัวถังที่สวยงามให้ความรู้สึกเหมือนรถกำลังเคลื่อนไหวแม้จะจอดอยู่ ล้ออัลลอยที่มีให้เลือกหลายสไตล์ช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ต ส่วนเส้นโครเมียมรอบกระจกและเส้นตัวถังเติมเต็มความหรูหราสมบูรณ์แบบ ด้านท้ายออกแบบได้อย่างน่าประทับใจเช่นกัน ด้วยไฟท้ายเลดที่พาดยาวเชื่อมต่อทั้งฝากระโปรงท้าย ทำให้ดูทันสมัยและเหนือกาลเวลา ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz สองพันยี่สิบหก นำเสนอขุมพลังที่หลากหลายตั้งแต่เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สี่ สูบที่ประหยัดน้ำมันไปจนถึงรุ่นสมรรถนะสูงแบบ หก และ แปด สูบซึ่งมอบทั้งความแรงและความนุ่มนวลในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่สะท้อนถึงการมุ่งมั่นของแบรนด์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ละทิ้งความสนุกในการขับขี่ อัตราเร่งทรงพลังรุ่นท็อปสามารถทำศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและตอบสนองได้ดีด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive และระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่ช่วยยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ความนุ่มนวลและความสปอร์ตผสานกันอย่างลงตัว เหมาะทั้งการขับขี่แบบเร้าใจและการเดินทางที่สบาย พร้อมด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบป้องกันการชนขั้นสูงทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น ห้องโดยสารภายในยังคงสะท้อนถึงความหรูหราและนวัตกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมด้วยลายไม้จริง หรืออลูมิเนียมตกแต่ง เสริมด้วยไฟ ambient light ที่ปรับสีได้หลายโทนหน้าจอคู่ขนาดใหญ่เชื่อมต่อทั้งเรือนไมล์ดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์อย่างลงตัว ภาพคมชัดและใช้งานง่ายผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสะดวกสบายด้วยพื้นที่กว้างขวาง ทุกดีไซน์ถูกสร้างขึ้นด้วยความประณีตที่สะท้อนถึงมาตรฐานใหม่ของรถลักชัวรี่ในยุคปัจจุบัน สำหรับราคา Mercedes-Benz สองพันยี่สิบหก จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมโดยเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และขยับไปเกิน สี่ ล้านบาทสำหรับรุ่น เอ เอ็ม จี หรือรุ่นไฟฟ้าสมบูรณ์แม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือดีไซน์ที่เหนือชั้น สมรรถนะที่น่าตื่นเต้นเทคโนโลยีล้ำสมัยและภาพลักษณ์แบรนด์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้มองหารถธรรมดา แต่กำลังมองหาประสบการณ์การขับขี่ที่แท้จริง Mercedes-Benz สอง พันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมความหรูหราและสมรรถนะที่ผสานเข้ากันอย่างลงตัว รถ Mercedes-Benz ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและหรูหราซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ระดับลักชัวรีที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ การออกแบบภายนอกมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิกที่สื่อถึงความสง่างามควบคู่ไปกับสมรรถนะ กระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ถูกออกแบบใหม่ให้ดุดันขึ้น พร้อมสัญลักษณ์ดาวสามแฉกที่ตั้งอย่างภาคภูมิใจตรงกลาง ดวงไฟหน้าเลดแบบ adaptive มีรูปทรงล้ำสมัยฝากระโปรงหน้าที่โค้งเว้าและเส้นข้างตัวถังที่สวยงามให้ความรู้สึกเหมือนรถกำลังเคลื่อนไหวแม้จะจอดอยู่ ล้ออัลลอยที่มีให้เลือกหลายสไตล์ช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ต ส่วนเส้นโครเมียมรอบกระจกและเส้นตัวถังเติมเต็มความหรูหราสมบูรณ์แบบ ด้านท้ายออกแบบได้อย่างน่าประทับใจเช่นกัน ด้วยไฟท้ายเลดที่พาดยาวเชื่อมต่อทั้งฝากระโปรงท้าย ทำให้ดูทันสมัยและเหนือกาลเวลา ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz สองพันยี่สิบหก นำเสนอขุมพลังที่หลากหลายตั้งแต่เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สี่ สูบที่ประหยัดน้ำมันไปจนถึงรุ่นสมรรถนะสูงแบบ หก และ แปด สูบ ซึ่งมอบทั้งความแรงและความนุ่มนวลในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่สะท้อนถึงการมุ่งมั่นของแบรนด์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ละทิ้งความสนุกในการขับขี่ อัตราเร่งทรงพลังรุ่นท็อป